น้ำมันโกโก้ ทอดอะไรก็อร่อย สวัสดีครับ EP นี้ ก็แอบมาใช้ครัวนะครับโดยที่ไม่ได้บอกที่บ้านหรอกนะครับ <laughs> ว่า ผมกำลังจะสาธิตการใช้โกโก้บัตเตอร์ทำอาหาร อันนี้เป็นประจำนะครับที่บ้านผมก็จะมีโกโก้บัตเตอร์นะครับของ ติดครัวประจำบ้านนะตอนนี้เพราะว่าเรา ค่อยๆลดการใช้น้ำมันพืชทั่วไปนะครับมาใช้โกโก้บัตเตอร์แทนนะครับวิธีทำก็แสนง่ายนะครับก็ กระทะนะครับ ตั้งไฟปกตินะครับ ติดไฟเลยนะครับ แล้วก็ใช้ ตัว โกโก้บัตเตอร์นะครับผมก็จะ ตักโกโก้บัตเตอร์ให้ดูนะ นี่ครับก็ ตักเป็นก้อนง่ายๆอย่างนี้ เห็นไหมครับ ตักโกโก้บัตเตอร์นะครับเราตั้งกระทะเรียบร้อยผมก็เอาโกโก้บัตเตอร์นะครับ ใส่ลงไปในกระทะครับ รอให้ โกโก้บัตเตอร์ในกระทะละลายเดี๋ยวไม่รู้ว่าผมจะพากล้องไปได้ไหม ให้เห็น นะครับ เห็นไหมครับ โกโก้บัตเตอร์ กำลังละลายเห็นไหมฮะ นะครับ พอโกโก้บัตเตอร์ ละลายเดี๋ยวนะครับ ผมหาอุปกรณ์ช่วยก่อน เพราะว่า EP นี้นะครับเป็น EP ที่ สอนเรื่องของการทำอาหาร กับโกโก้บัตเตอร์ นะครับ ก็ เอากระทะกันจริงๆเลยนะครับก็ตอนนี้ น้ำมันโกโก้ นะครับเราก็จะได้น้ำมันโกโก้แล้ว กระทะร้อนแล้วครับ เมนูทั่วไป ก็ เมนู ทอดไข่ธรรมดานี่นะครับ นี่ฮะ โกโก้บัตเตอร์ครับทอดไข่ฮะ ไข่ที่ เคยใช้น้ำมันทั่วไปอยู่นะครับ ลองหันมา ทอดไข่กับโกโก้บัตเตอร์นะครับ อันนี้ก็คือ สาธิตการทานโกโก้บัตเตอร์แบบปลอดภัยตอนนี้เราใช้น้ำมันโกโก้แทนน้ำมันพืชนะครับ นะฮะก็สังเกตการทอดไข่นะก็ ฟูสวยนะครับ ฟูสวย ผมก็ ใช้กระทะนะครับ อันนี้ฮะ ใช้กระทะ ของที่บ้านนะครับ ก็ทอดไข่ธรรมดาผมใช้ไฟอ่อนนะ เพื่อให้ ไข่ของผมเนี่ย สุกทั่วนะครับไข่ดาวเทคนิคก็คือ เราไม่ต้องกลับครับ คือถ้า YouTube มีกลิ่นนะ การทอดของผมในครั้งนี้นะครับมันจะหอม นะครับหอมน้ำมันโกโก้มากนะครับ เนยโกโก้นะก็หอมน้ำมันโกโก้ อันนี้ให้เห็น บรรยากาศจริงๆนะครับในการทอดไข่ดาว กับโกโก้บัตเตอร์นะครับ ผม ใช้ ครัวของที่บ้านนะครับสังเกตว่าเห็นไหมฮะ ไม่ติดกระทะ แล้วก็ ไข่ดาวยัง ฟูสวย นะครับฟูสวยที่สำคัญคือฟูสวย อันนี้โอเค ฟูสวยนะฮะ ไข่ดาวคือทอดแค่นี้ครับผมยังไม่กลับเพราะว่า กรอบกำลังดี นะครับ ไขมันตรงนี้เป็น ไขมันไม่อิ่มตัวนะครับนะฮะ ไขมันอิ่มตัวนะครับของโกโก้บัตเตอร์อันนี้ให้เห็นวิวชัดๆนะฮะผมก็ทอดไข่ดาวเรียบร้อยนะครับ ก็ หลังจากทอดไข่ดาวเสร็จผมทอดแฮมผมทอดไส้กรอกต่อเลยนะครับ นะ อันนี้ก็ ให้เห็นว่า น้ำมันโกโก้ นำมาปรุงอาหารได้จริงๆนะครับอันนี้เป็นเมนูตอนเช้าที่ ทุกๆบ้านสามารถนำไปประกอบอาหารสุขภาพได้นะครับ แล้วก็ โกโก้บัตเตอร์ สามารถอยู่กับ มันเป็นก้อนเนย มันเป็นก้อนเนยแข็งนะครับ เป็นก้อนเนยแข็งนะฮะนี่นะครับ เก็บไว้ใน ลักษณะเหมือนเป็นเนยนะครับเราก็ทอด ได้ทั่วไปครับจะทอดอะไรก็ได้เหมือนคือ โกโก้บัตเตอร์เนี่ยนะสามารถไปประกอบอาหารได้ทุกชนิดครับ มันจะมี ความหอมของ ตัวช็อกโกแลตนิดนึงนะครับเป็นความหอมพิเศษที่ ผมบอกเลยว่า อยากให้ลองอยากให้ทางบ้านลองนะครับ คือโกโก้บัตเตอร์ตอนนี้เป็นเทรนด์สุขภาพเห็นไหมครับ นี่ผมก็ได้ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือโกโก้บัตเตอร์นะเห็นไหมครับว่า ไขมันอิ่มตัวจากโกโก้บัตเตอร์ทำอาหารง่ายๆ โชว์เมนูทอดคือใครที่ มีความพร้อมนะครับเอาไปแปรรูปอาหารได้หลากหลายเมนูจริงๆนะครับ เราก็อันนี้ให้เห็น สีสันน่ากินแล้วหอมหอมมาก เรื่องของความหอมนี่คือ ผมบอกเลยว่าน้ำมันปาล์มชิดซ้าย นะครับอันนี้คือโกโก้บัตเตอร์นะผมใช้น้ำมันโกโก้ทอดนะอันนี้คือ ในบ้านผมเลยผมจะทานอาหารแบบนี้นะครับก็คือลดความอ้วนโดยการกินของทอด <laughs> โกโก้บัตเตอร์นะครับก็ ทอดเสร็จ ก็ทานได้เลยครับ ให้เห็นหน้าเตาจริงๆนี่ครับ ไข่ดาวและไส้กรอก กับการทอดด้วย โกโก้บัตเตอร์ นะครับ นะเดี๋ยวผม ขออนุญาต ปรับมุมกล้องสักนิดนะเพราะว่า ไม่มีผู้ช่วยหรอกครับทำคนเดียว <laughs> นะครับก็ เห็นไปเรียบร้อยนะครับวิธีการทำ โกโก้บัตเตอร์กล้องมันจะสั่นนิดนึงนะครับแต่ว่าอันนี้คือ ให้เห็นวิธีแปรรูปจริงๆนะอันนี้บ้านนะครับในบ้านผมใช้ โกโก้บัตเตอร์ มาประกอบอาหารนะครับ อยากสุขภาพดีก็ ต้องเลือกทานสิ่งดีๆนะครับ ก็เป็นเมนูที่ใครก็ทำได้นะครับโกโก้บัตเตอร์มีติดไว้ทุกบ้านปลอดภัย นะครับตอนนี้ถ้าใครที่อยากจะทาน ลองทานโกโก้บัตเตอร์ดูว่ามันเป็นยังไงอันนี้เป็นเวอร์ชั่นหนึ่งของผมนะก็คือเป็นแพ็กเกจที่ผมเอาไว้ใช้ที่บ้านแพ็กเกจนี้ผมไม่ได้ขายแล้วนะครับผมขายเป็นแพ็กเกจใหม่นะครับก็จะมีกล่องฝาซีลเรียบร้อยนะครับคือสามารถเปิดแล้วก็เก็บไว้ได้นานนะครับสำหรับการ เอาโกโก้บัตเตอร์ไปแปรรูปอันนี้คือเมนูทอดนะครับของทอดที่กินแล้วไม่อ้วนนะครับโกโก้บัตเตอร์ สามารถ แช่แข็งเก็บไว้ได้นะครับแล้วก็น้ำมันจะไม่ค่อยเป็นตะกอนนะครับจากที่ผมและที่สำคัญคือ อยากให้ YouTube มันมีกลิ่น คือกลิ่นของเขานี่เฉพาะจริงๆนะครับคือทอดอาหารสวยนะครับกรอบไหมนี่ให้เห็นไข่ดาวแบบด้านหลังกรอบนะนี่ด้านหน้า <laughs> หยิบให้ดูเลยนะมาสเตอร์เชฟก็มาสเตอร์เชฟเถอะนะครับอันนี้คือ น้ำมันโกโก้ ผมให้เห็น จะเลยว่าทำยังไงกินยังไงนะครับเพราะว่ามีหลายคนถามว่าจะกินน้ำมันโกโก้กินยังไงผมก็ใช้ครัวนะครับแอบทำนะคลิปนี้ EP นี้ ให้เห็นว่าผมใช้น้ำมันโกโก้แปรรูปอาหารได้ อร่อยหอมและที่สำคัญคือเป็นน้ำมันที่อิ่มตัวครับมันสามารถทานเข้าไปแล้วเนี่ยครับมันยังไป ดูดซับไขมันทรานในร่างกายนะ ออกจากร่างกายนะครับ นี่คือเทคนิค กินยังไงไม่ให้อ้วนหลายคน เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ป๊อปผอมไปนะครับเมื่อปีที่แล้วผมอ้วนกว่านี้นะแต่ตอนนี้เนี่ยผมทานของทอดนะครับส่วนมากแล้วผมจะทานช่วงเช้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือหุ่นดี หลายคนบอกว่าเอ้ยใน YouTube อ้วนนะแต่ว่าตัวจริงทำไมไม่อ้วนนะครับก็เพราะว่าผมทานโกโก้บัตเตอร์ทุกวันนะครับแล้วก็ดื่มโกโก้ทุกวันนะครับแล้วก็มีคอนเทนต์ใหม่ๆคิดเรื่องใหม่ๆนะครับเรื่องราวใหม่ๆให้กับเพื่อนๆได้ติดตามช่องของผมนะครับเกี่ยวกับโกโก้ผมคิดว่าผมจะนำเสนอข้อมูลที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะครับวันนี้ก็ ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ไว้ไปสร้างอาชีพนะครับสำหรับคนที่ต้องการความแตกต่างในร้านในธุรกิจนะครับหลายคนอาจจะเคยใช้แค่น้ำมันปาล์ม วันนี้ลองมาใช้โกโก้บัตเตอร์ดูนะครับสร้างมูลค่าใหม่ในธุรกิจอาหาร รับรองว่าคุณจะไม่เหมือนใครเลยนะครับ อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้ร้านคุณนะดูพิเศษมากขึ้นนะครับน้ำมันโกโก้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ใครที่สนใจอยากลองชิมนะตอนนี้ผมก็มีLine OA เพิ่มขึ้นมาเพราะว่าเพื่อนใน Line เนี่ยไปจะครบ 5,000 คนแล้วนะครับก็คือแอดไลน์มาที่เบอร์ 062 5656 668 แล้วก็เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับเป็นทั้ง ID Line แล้วก็เป็นเบอร์ผมเนี่ยก็สามารถแอดไลน์มาหาผมได้ส่วนคนที่ ติดต่อทาง Facebook บอกเลยว่าจะตอบช้านะเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นแอดมินเองนะครับขายเองแปรรูปเองทำเองนะครับแล้วก็ ตอบจะช้านิดนึงเพราะตอบคนเดียวนะครับแล้วก็ส่งของเนี่ยเราก็จะพยายามพัฒนาให้มันรวดเร็วทันใจขึ้นซึ่งตอนนี้เนี่ยเราใช้บริการของบริษัท Flash และก็ Best Express นะครับสำหรับคนที่อยู่ทั่วประเทศอยากจะทานโกโก้บัตเตอร์ อย่าลืมนะครับ โทรหาผมได้โดยตรงที่เบอร์ 062 5656 668 เป็นทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์นะครับอยากลองทานอะไรใหม่ๆอยู่บ้านช่วงโควิดนะครับหรือว่าอยากจะทำเมนูใหม่ๆนะครับโกโก้บัตเตอร์เนี่ยเราสามารถเอาไปแทนมาการีนได้เลยนะครับเอาไปทำโรตีได้เอาไปทอดปาท่องโก๋ได้นะครับแล้วก็ของทอดวันนี้ผมสาธิตเป็นตัวอย่างนะครับเป็นไข่ดาวแล้วก็ไส้กรอกทอดให้ดูสีสันนะครับ กล้องเครื่องผมจัดไม่เป็นหรอกนะครับแต่ว่าผมก็ทำแบบภาษาผมเนี่ยก็คือบ้านๆนะครับก็คือชาวบ้านทานได้แล้วก็เป็นสินค้าที่คนเข้าถึงนะครับตอนนี้ผมทำเป็นกระปุกละ250 บาทนะครับมีจำหน่ายที่ Lazada หรือว่าถ้าจะซื้อโดยตรงก็อย่างที่บอกไปนะครับเบอร์ที่บอกไป 062 56 56 668 นะครับแอดไลน์มาได้สอบถามได้นะครับเรื่องของการแปรรูปโกโก้ยังไงนะครับปลูกโกโก้ดีไหมทุกปัญหาที่สงสัยเรื่องโกโก้ไม่ต้องมโนและก็ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมบีบน้ำมันโกโก้ได้แล้วแล้วก็มีสาขา นะครับ เกิดขึ้นแล้วนะครับ10 สาขา ตอนนี้ก็สบายใจเรื่องของการปลูก การขาย การแปรรูปนะครับ ผมทำรอหมดเลย ตอนนี้ก็ไปปลูกกันให้แบบสบายใจนะครับ ไม่ต้องกลัวใครมาผูกขาดราคา ไม่ต้องกลัวใครมาเขียนพันธสัญญาผูกมัดผูกมือนะครับ เป็นคนอิสระไม่ต้องผูกมัดใครนะครับ เรามีกินเรากินของเรา เราทำของเราที่ดินของเราบ้านของเรา เราก็อยู่ของเราครับ อย่าให้ใครมาอยู่แล้วทำสร้างความรำคาญให้เราครับ บ้านของเราเราต้องอยู่เอง สร้างเอง กินเองทำเองนะครับ นี่คือทางรอดของช่วงโควิดครับ ต้องคิดสิ่งใหม่ๆนำเสนอสิ่งใหม่ๆเสมอ แล้วชีวิตเราเนี่ยก็จะพบสิ่งใหม่นะครับ คลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ช่วยแชร์ไปด้วยว่าวันนี้นะมีโกโก้บัตเตอร์และนำไปประกอบอาหารที่ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ติดครัวไว้ได้ทุกบ้านนะครับ เป็นกระปุกเล็กๆ แล้วก็ใช้น้อยนะครับ ใช้ในปริมาณที่น้อย แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นไขมันอิ่มตัวดีต่อสุขภาพสุดๆ อยากจะให้เห็นบรรยากาศว่า ทอดจริงกินจริงให้เห็นอย่างนี้นะ ลาไปก่อนด้วยกันเคี้ยว มันหอมอย่าบอกใครเชียว โกโก้บัตเตอร์